อยู่ข้างนี้แหละ
แม่นอยากย่านเนาะ
นี่เณรเดี่ยวครับเห็นไหมได้จับง่าพี่แซมแล้วค่ะอุตส่าห์คัดง่าทางแต่เมื่อวานน่ะ
เป่าขาน้ำเดียวเป่าขาน้ำ
พี่แซมใจดีไหม
สั่นเนี่ยเอาสัตว์สิให้แล้ววันนี้เอ้า
โอ้ยอย่าให้
สิให้เอาเบ้แล้ววันนี้เอ้าย่านสร้าง
ลูกที่ล่ะ
ย่านกสิย่านโพด
ยานสร้าง
อยากก้อนนี้เลย
กะก้อที่ล่ะนะ ขึ้นง่าที่ล่ะ
จับห่วงกับ
บ่ควานอยู่น้ำบ่เป็นหยังดอก สร้างตัวนี้ซื้อว่าแซมไส้ได้นี่
ใช่
อ๋อแซมซั่น <laughs> เจ้าช้างพลายแซมซั่นสามเณรเดี่ยว เณรหน่อยล้านวิวนะครับ
โทรศัพท์ไทย
คือไม่
เออถ่าย
ง่ากับคือง่าแต่คือไม่จะได้
งานี่มันเป็นอะไร เป็นเหมือนเขาไหม
โอ้ยซื้อจะได้แต่พี่นี่ก็บ่ติดดอก
งาน
งานเป็นของมงคล
เออ
เขามันก็คนละอย่างกันง่า
ตัวนี้ง่า
เขาไปไกลๆอีกได้เป็นหยัง
อ้าวนี่อาจารย์อยู่ฟังนี่อ้าวนี่
เอออยู่คนละฟัง เออรูปรูปรูปง่วงน้ำรูปง่วงน้ำ
เออเอา
เออรูปให้หมอเนี่ยหมอเจ็บหมอป่วยเสียเศร้าตัวเนาะ
เออให้เศร้าเด้อบอกพี่แซมว่าให้เศร้า
เอามันสิ
โย่บอก
เป็นของแม่
เณรเดี่ยวตกใจ
เออเดี๋ยวมันเออ
ยอดอะไรไปเล็กจับลิงเลย
เออ
จับอีกเด้อจับอีกเด้อเออ
ไม้ตัดคลิปให้พี่
ใช่แล้วเหรอ
แซมนี่ควรด้วย
เป็นหยาดนะเนี่ย
คนย่านสร้างเนาะ เลี้ยงสร้างบ่ได้ดอกเจ้า เศร้าๆสงสวงเด้อแซมสันเอ้ย มึงแขวละเดียว
เอา
อยากรู้ว่าโคนมันอยู่หม่องไหน
นี่ละนี่อยู่นี่นี่นี่โคตรนี่นี่โคตรอยู่พี่ แต่ว่าเขาบอกว่านี่นี่ นี่ไต่ง่าลงมาไต่ลูกตาเนี่ยไอ้สิ
นั่นบ่งาอู้คือยาวแท้
เขาไปประมาณนี่หกสิบเส้น ขนาดสร้างงานงานเงี้ยเขาไปลึกกว่านั้น
ว่าย่านย่านได้บัดทีนี้จับบ่เศร้าเลยมือนะ
ตอนแรกบอกกลัวตอนนี้กลับมาจับอีก
จะได้เขา
อยากอยู่อยากจ่อ
คันไหนเขาไปดึงแขนออกแล้วบัดนี้
พอแล้วไป
มา
พอแล้ว
พอแล้ว
จับเชือกใส่ก่อน
ปวด เอ้ยปานนั้นว่าย่าน
เดียว
กลาง
เขาควันเขาอยู่น้ำสร้างเขาเป็นหยังดอก
เดี๋ยวว่า เป็นบ่
ช้างพลายแซมซั่น
มึงมึงหัวใจกันว่าหันเป็นยังไงนี่
โอ้ยคือมันจับไปแน่
หัวใจเต้นจะเลย